สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูข้าวผัดไส้กรอกค่ะ วันนี้ก็คือทำง่ายจริงๆเลยวัตถุดิบไม่เยอะไม่ยุ่งยาก ใครชอบรับประทานข้าวผัดนะคะ วัตถุดิบในส่วนของเนื้อสัตว์มีเยอะ แต่วันนี้แอดมินใช้เป็นไส้กรอกมาดูกันค่ะว่า ข้าวผัดไส้กรอกเนี่ยทำอะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบก็จะมีเป็นกระเทียมแอดมินใช้เป็นกระเทียมจีน ปอกเปลือกตำแล้วใช้อยู่ที่2กลีบค่ะ จากนั้นก็จะใช้เป็นคะน้า คะน้าก็ล้างแล้วก็หั่นมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะ จะใช้เป็นแครอท แครอทก็หั่นเต๋าเอาค่ะ วันนี้ก็พอหั่นเต๋าแล้วก็ปริมาณอยู่ที่ 1-2 ช้อนโต๊ะนะ ถ้าใครไม่มีแครอทไม่ชอบแครอทก็เปลี่ยนเป็นมะเขือเทศได้นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะใช้เป็นไส้กรอก ไส้กรอกหรือว่าฮอทดอกนี่แหละค่ะ ก็ใช้เป็น2แท่งแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ไข่ไก่อยู่ที่2ฟองค่ะ วันนี้ก็คือประมาณ2เสิร์ฟนะ แล้วก็มาหั่นไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกก็จะหั่นแบบไหนก็ได้ หั่นเฉียงแบบเมื่อกี้ที่แอดมินกำลังจะตั้งท่าหั่นนะ หรือว่าจะหั่นเป็นแบบแว่นๆแบบนี้ แอดมินเลือกหั่นเป็นแบบแว่นๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็คือข้าวสวยค่ะ ข้าวสวย ใครจะใช้เป็นข้าวอย่างอื่นก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากให้เละให้แฉะก็คือเป็นข้าวหอมมะลิที่แช่ตู้เย็นค้างคืนไว้ หรือว่าจะไม่แช่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ มาเริ่มผัดค่ะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไป เราจะเจียวกระเทียมให้กระเทียมมีสีเหลืองๆ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ข้าวผัดก็บางเจ้าก็ไม่ใส่กระเทียมบางเจ้าก็ใส่ค่ะ แต่แอดมินเลือกที่จะใส่เพราะว่าข้าวผัดของเราจะได้มีกลิ่นหอมๆนะ ต่อไปค่ะ ใส่ไส้กรอกลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปจนสังเกตเห็นว่าไส้กรอกเนี่ยก็เริ่มตึงๆขึ้นมานะ ตอนแรกก็จะไม่ตึงนะ ให้เขามีความตึงๆขึ้นมานิดนึงค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไป วันนี้เลือกที่จะใส่2ฟอง ก็คือรับประทานประมาณ2เสิร์ฟค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่คะน้า ใส่หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่แครอทลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดให้ทั้ง3อย่างสุก แอดมินเลือกที่จะผัดให้ผักสุกก่อนนะ เพราะว่ากลัวว่าใส่ในตอนท้ายเนี่ย ข้าวจะเละแล้วก็ผัดไปมันจะแฉะนะ เลือกที่จะผัดผักก่อนค่ะ และต่อไปค่ะ ใส่ข้าวลงไป ใช้ตะหลิวค่ะ เกลี่ยข้าวสักเล็กน้อย แล้วก็จะมาปรุงรสชาติ ปรุงรสชาติแค่ซอสหอย แล้วก็ซอสปรุงรสแค่นี้พอค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวของเราแฉะนะ ต่อไปก็ใส่พริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความหวานเล็กน้อยด้วยน้ำตาลทราย บางคนเนี่ยผัดข้าวออกมาปัญหาก็คือทำไมผัดออกมาแล้วแฉะก็คือเกี่ยวกับข้าวนะคะ ถ้าไม่ใช้ข้าวหอมมะลิใช้เป็นข้าวอย่างอื่นหรือว่าหุงข้าวออกมาแฉะเนี่ยในการปรุงรสชาติแอดมินแนะนำว่าให้ใส่แค่ซอสปรุงรสนะ ไม่ต้องใส่น้ำมันหอย ถ้าใส่น้ำมันหอยเนี่ยจะทำให้แฉะไปมากกว่าเดิมค่ะ ถ้าเราดูแล้วข้าวของเราแฉะเราก็ไม่ได้ใช้ข้าวหอมมะลินะ ในการปรุงรสชาติให้ตัดส่วนของซอสหอยออกไปค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันแฉะมากกว่าเดิมนะ ในส่วนของผักคะน้าก็พยายามอย่าให้มีน้ำติดนะคะ ให้ผึ่งไว้จนแห้งนะคะ ข้าวผัดจะได้ไม่แฉะค่ะ ตอนนี้ข้าวผัดก็เสร็จแล้วปิดแก๊สไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ในการทำข้าวผัดนะคะ มันก็จะมีส่วนต่างๆมากมายเล็กๆน้อยๆนะคะ บางคนไม่รู้ผัดออกมาก็จะแฉะตลอดเลย แค่เราปรับเล็กๆน้อยๆเราก็จะได้ข้าวผัดที่อร่อยแล้วก็สวยๆร่วนๆแบบนี้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำข้าวผัดไส้กรอกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ